หนึ่งในหลักสูตรสำเร็จที่ว่ากันว่ามันทำให้เกมสยองหลายๆเกมเนี่ยได้โด่งดังกันขึ้นมานะครับผมมันก็คือการที่เจ้าเกมเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีฉากการตุ้งแช่หรือว่า jump scare มีฉากของการที่ผู้เล่นเนี่ยต้องโดนไล่ล่าอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับผมคือเนี่ยมันจะเป็นสูตรสำเร็จที่แบบใช้เมื่อไหร่กับเกมสยองก็ work กันนะครับผมหากแต่ว่ามันก็จะมีเกมสยองอีกบางประเภทครับที่เขาได้ทำไปมากกว่านั้นซึ่งสิ่งที่ว่านี่ก็คือพวกเขาเนี่ย ก็จะนำเอาเรื่องสยองที่มันได้เคยเกิดขึ้นจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องสยองนองเลือดในประวัติศาสตร์หรือว่า เรื่องราวแนวผีผีสางสางที่เราได้คุ้นเคยกันเนี่ยมาใส่เอาไว้ในตัวเกมกันนะครับผมจนทำให้คนเล่นเกมเนี่ยได้มีความรู้สึกอินกันเข้าไปอีกและนั่นแหละครับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมากันอีกแล้วกับสามหัวข้อของเกมสยองที่ได้สร้างกันมาจากเรื่องจริงกันเลยนะครับผมคือนี่มันเป็นหัวข้อที่แบบหนึ่งปีอาจจะทำครั้งหนึ่งเลยหรือเปล่าเนี่ยก็เอาเป็นว่าเราก็มาฟังกันกับในรอบนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีเกมอะไรกันบ้างครับผมกับเกมแรก Velvet Assasin หรือว่าสวยสังหารสีกำมะหยี่นั่นเองนะครับผมชื่อไทยแอดคิดเองอีกแล้วโดยไอตัวเกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเกมที่ออกแบบมาสำหรับคนซึ่งชอบบรรยากาศในความหดหู่ของสงครามโลกโดยเฉพาะเลยเนื่องจากว่าทั้งฉากแล้วก็ทั้งบรรยากาศในตัวเกมนะครับมันก็จะได้มีการนำเอาแบบ moment dark ๆของสงครามโลกอ่ะมันนำเสนอกันอย่างเหมือนจริงเลยโดยที่เราซึ่งเป็นผู้เล่นนะครับก็จะได้รับบทเป็นแม่นางสายลับอังกฤษสาวซึ่งมีนามว่า Velvet Summer หรือว่าสายลับผู้ที่มีหน้าที่หลักๆในการบุกเข้าไปจารกรรมไปสังหารศัตรูของฝั่งตรงข้ามอย่างเช่นพวกนาซีเยอรมันหรือว่าภารกิจแนวอีแอบต่างๆอีกมากมายนะครับผมที่มันก็จะมีการใช้แบบยาเมายามอร์ฟีนอะไรแบบนี้กันอยู่ด้วยนะคือนั่นแหละมันก็เป็นหนึ่งในเกมแนวลอบเร้นน้ำดีเลยที่ก็ได้ออกมาในช่วงซึ่งเกมแนวลอบเร้นกำลังฮิตๆอยู่ด้วยคือประมาณปี สองพัน ปลายๆกันนะครับผม หากแต่ว่าเรื่องราวที่ตัวเกมนี้เนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับเกมแนวลอบเร้นอื่นๆในยุคเดียวกันเลยนะครับก็คือ ในตัวเกมนะครับผมเขาก็จะมีการสร้างขึ้นมาจากเรื่องจริงที่ก็ไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่ขึ้นมานั่นเองนะครับผม นั่นก็คือไอตัวเอกหญิงที่มีนามว่า Velvet Summer นะครับผมจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบุคคลซึ่งเคยมีตัวตนอยู่จริงบนโลกนี้นะครับผมนั่นก็คือแม่นาง Violette Szabo หรือว่าแม่นางสาวฝรั่งเศสคนหนึ่งซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยเธอก็ได้กลายมาเป็นสายลับให้กับพวกอังกฤษนะครับผมเนื่องด้วยว่าผัวของเธอที่เป็นทหารเนี่ยก็ดันไปโดนฆ่าตายในสนามรบในตอนที่สู้กับพวกนาซีเนี่ยแหละแม่นางวิโอเลตผู้นี้นะครับเธอก็เลยเหมือนกับจะมีอาการอยากจะแก้แค้นให้ผัวน่ะเธอก็เลยได้ไปสมัครเข้าเป็นสายลับกับอังกฤษเลยนะครับผมที่ไอหน่วยสายลับซึ่งเธอได้ไปสมัครเนี่ยนะมันก็จะไม่ใช่หน่วยสายลับไก่กาอะไรด้วยนะครับผมแต่ว่ามันเป็นถึงหน่วย เอส โอ อี หรือว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอังกฤษซึ่งได้ตั้งขึ้นมาเพื่อ train คนในสงครามโลกโดยเฉพาะเลยให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้มีคุณสมบัติของการ stealth ล้วนๆเลยนะครับหรือว่าการลอบเร้นในการไปจารกรรมข้อมูลแอบไปก่อวินาศกรรมจนกระทั่งไปถึงแอบลอบสังหารผู้นำของศัตรูครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในตัวเกมนะครับเขาก็ได้ถ่ายทอดออกมาอย่างสมจริงกันมากเลย หากแต่ไอสิ่งที่ตัวเกมไม่ได้ถ่ายทอดออกมาหรือเขาเนี่ยก็อาจจะไม่อยากให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับรู้เรื่องนี้กันตั้งแต่แรกกันแล้วก็ได้นะครับผม นั่นก็คือฉากจบอันไม่สวยงามของแม่นางไวโอเลตหรือว่าไอคนที่ได้เอามาทำเป็นนางเอกของเรื่องนี้นั่นเองนะครับผมที่มันจะต่างกับฉากจบแบบสวยหรูในหนังฮอลลีวูดซึ่งเกมได้ทำให้เราเห็นเลยนั่นก็เพราะว่าพอหลังจากที่แม่นางวิโอเลตเนี่ยเธอได้ถูกฝึกให้ไปเป็นสายลับสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับผมวิโอเลตนะครับก็ได้ถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่กันอย่างฝรั่งเศสหรือว่าบ้านเกิดของเธอเนี่ยแหละที่ในขณะนั้นนะครับมันก็ได้โดนนาซีเยอรมันยึดเอาไว้กันหมดแล้วนะครับผมทำให้แม่นางวิโอเลตเนี่ยก็มีหน้าที่หลักๆเลยคือทำตัวเข้าไปสืบข่าวกรองหรือว่าไปแบบประสานงานอะไรกับพวกข้างในไปก่อวินาศกรรมรวมถึงไปติดอาวุธให้กับพวกนักรบท้องที่เพื่อเขาจะได้ต่อต้านกันแบบลับๆกันด้วยนะซึ่งไอภารกิจรอบแรกที่วิโอเลตเข้าไปเนี่ยเธอก็ได้ทำสำเร็จได้ด้วยดีนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ในครั้งต่อมาเนี่ยเธอก็ถูกส่งกันไปทำภารกิจรอบสองกันใหม่โดยรวดเร็วเลยครับผมแต่ทว่า ครานี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าโชคนะครับจะไม่ค่อยเข้าข้างเธอสักเท่าไหร่ยังไงล่ะ เนื่องด้วยว่าพอเธอกำลังจะไปดัก stealth ไอ้พวกกลุ่มของนาซีที่เป็นศัตรูของเธออยู่ตอนนั้นเนี่ยนะ เธอก็ดัน stealth แตกครับผมดันเจอพวกนาซีที่มา stealth ซ้อนเธออีกทีนึงน่ะแอบเข้าไปบวกโจมตีกับกลุ่มของแม่นางวิโอเลตกันแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเธอก็นับว่าเป็นผู้หญิงที่ใจกล้ามากเลยนะครับผมเนื่องจากว่าวิโอเลตเนี่ยก็ไม่ได้หนีไปไหนเธอก็ไปจวกเอา Sten gun หรือว่าไอ้ไอ้ปืนแบบระบบกากาของในสงครามโลกเนี่ยมาสู้กันกับนาซีครับผมจนกระทั่งกระสุนของเธอเนี่ยก็ได้หมดไปและวิโอเลตนะครับก็เลยได้ถูกจับกุมตัวกันไปเพื่อจะให้นาซีเนี่ยมันเอาไปเค้นเอาไปทรมานสอบถามข้อมูลอะไรกันนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องเล่าด้วยว่าต่อให้นาซีจะเค้นจะทรมานแม่นางวิโอเลตกันขนาดไหนนะ วิโอเลตนะครับก็ไม่เคยจะเปิดเผยความลับให้กับศัตรูกันเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่เธอใจแข็งไม่ยอมเปิดเผยความลับนะแต่เธอเนี่ยก็ยังด่าศัตรูกลับกันด้วยครับผมจนกระทั่งศัตรูเนี่ยคงทนไม่ไหวแล้วว่าแบบอีนี่มันมนุษย์ป้าชัดๆเลยศัตรูนะครับก็เลยนางเอาอีแม่นางเนี่ยไปขังคุกกันเลยนะครับผมซึ่งตอนแรกๆอ่ะเธอก็ถูกขังวนไปวนมาในคุกอย่างฝรั่งเศสก่อนนะครับผมแต่ถ้าว่าพอช่วงหลังๆสงครามโลกเนี่ยก็เหมือนกับทางนาซีนะครับจะนำเอาตัวเธอเนี่ยไปกักขังยังค่ายราเวนสบรุกอ่านยากมากเลยชื่อภาษาเยอรมันซึ่งมันจะเป็นคุกหญิงที่แบบว่าเขาเอาไว้ใช้ขังนักโทษหญิงที่ได้จับมาในสงครามโลกตอนนั้นนะซึ่งภาพของข้างในคุกนั้นเนี่ยก็คือนักโทษหญิงทุกคนเนี่ยก็จะถูกจับมาใช้แรงงานอย่างหนักถูกจับให้อดข้าวอดอาหารแล้วก็จะมีการเหยียดหยามกันแบบสารพันเลยนะครับผมแต่ถ้าว่าแม่นางวิโอเลตเนี่ยเธอก็ได้เข้าไปอยู่ในนั้นแหละไปโดนใช้แรงงานหนักเยี่ยงจับกังโดนทำให้อดอาหารโดยที่เธอเนี่ยก็ไม่ได้พูดไม่ได้เถียงอะไรสักคำเลยนะครับโดยที่หวังว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะพวกของข้าก็จะชนะแล้วก็จะมาปลดปล่อยข้าออกครับผม หากแต่ว่าเพียงไม่กี่เดือนก่อนที่ทางนาซีเยอรมันเนี่ยจะได้แพ้สงครามนะครับผม แม่นางไวโอเลตเนี่ยเธอก็ได้ถูกนำเอาตัวไปรวมกับนักโทษหญิงคนอื่นๆครับผมแล้วก็โดนสั่งให้คุกเข่าลงหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีลูกตะกั่วลูกนึงนะครับวิ่งมาที่กระบาลของแม่นางมาโดนปุ่ม shutdown ดังตึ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 งและวิโอเลตเนี่ยก็ได้สิ้นใจไปณขณะนั้นเลยนะครับผมซึ่งเรื่องราวของแม่นางวิโอเลตหลังจากที่เธอได้จากไปเนี่ยนะมันก็จะเป็นความลับกันอยู่นานมากกันเลยนะครับผมจนกระทั่งมันต้องรอให้มีหนึ่งในผู้ที่ได้หลุดรอดออกมาจากค่ายกักกันนาซีเขาได้เอาเรื่องนี้มาบอกกับสังคมภายนอกครับว่าแม่นางวิโอเลตเนี่ยเธอต้องเจออะไรในคุกบ้างและนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้คนเนี่ยก็ได้ยกย่องเชิดชูเธอในฐานะของฮีโร่หญิงนะครับผมซึ่งอันนี้ถ้าหากใครเป็นคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามโลกหรือว่าเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ที่มาสร้างเป็นผลงานสร้างสรรค์อะไรกันแบบนี้นะครับแอดก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปลองอ่านหนังสืออาชญะรีเยนดูครับหรือว่านวนิยายแนวสืบสวนฆาตกรรมที่ก็ได้อิงมาจากเรื่องจริงในประวัติศาสตร์อย่างสงครามโลกกันนี่แหละเพราะแบบภายในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะนอกจากที่มันจะได้มีการเก็บเอาบรรยากาศของสงครามโลกกันมาแบบถึงพริกถึงขิงกันแล้วนะครับผมไอตัวหนังสือเนี่ยมันก็ยังได้ทำให้เรามารับรู้ถึงความเป็นนักสืบแบบต้องมาใช้สมองในการคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมซึ่งถ้าหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์สั่งซื้อหนังสือนะครับก็อยู่ด้านล่างเลยหรือว่าจะเป็นพวกร้านหนังสือชั้นนำที่เขาก็มีเปิดเอาไว้ตามห้างต่างๆก็ได้นะครับผมแต่ถ้าว่าอันนี้เนี่ยถ้าหากใครยังรู้สึกว่าเรื่องราวของความน่ากลัวในสงครามโลกครั้งที่สองมันยังหลอนกันไม่พอนะครับเราก็ลองมาฟังกันกับเรื่องต่อมากันดีกว่านั่นก็คือเรื่องของเกม The Bridge Curse หรือว่าเกมที่แปลชื่อตรงๆจากจีนเลยว่าสะพานผีชนีเฮี้ยนนะครับผมซึ่งไอตัวเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมสยองขวัญที่ได้รับไอเดียมาจากการนำเอาตำนานเรื่องเล่าของพวกผีมหาลัยต่างๆที่คนคุ้นเคยอ่ะรวมถึงตัวมหาลัยด้วยนี่แหละมาใช้ในการถ่ายทอดความสยองของตัวเกมนะครับผมที่นั่นแหละมันก็ทำให้คนได้เล่นเกมเนี่ยนอกจากที่เขาจะมีความคุ้นเคยกับพวกตำนานผีมหาลัยอะไรแล้วใช่ไหมบางทีเนี่ยเขายังรู้สึกคุ้นเคยกันอีกด้วยนะว่าโอ้นี่มันคือลักษณะของมหาลัยที่พวกเขาได้เคยไปร่ำเรียนกันมานี่คือถึงแม้ในตัวเกมเนี่ยมันจะมีการดัดแปลงนิดหน่อยให้แบบว่าคนเขามองไม่ออกว่ามันเป็นมหาลัยไหนนะครับแต่ถ้าว่าไอ้คนที่เคยได้ไปอยู่ในมหาลัยนั้นเขาก็รู้แล้วว่านี่แหละนี่แหละมันคือที่ที่ข้าเคยเรียนอยู่หรือว่ามันคือ ตงไห่ต้าเฉวยมหาลัยของไต้หวันนะครับผมซึ่งสาเหตุที่ชื่อของตัวเกมเนี่ยมันได้ใช้คำว่าสะพานแทนคำว่ามหาลัยนะครับก็เพราะว่า หนึ่งในจุดเด่นของตัวเกมหรือว่าแรงบันดาลใจแรกเริ่มในการสร้างตัวเกมนี้เลยเนี่ยมันก็จะได้กล่าวถึงตำนานของผีชุดขาวสาวบนสะพานนั่นเองที่เรื่องเนี่ยมันก็ได้เล่ากันไว้ว่าสมัยก่อนนะครับผมมันก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเธอก็ดันไปตั้งท้องกับผู้ชายกันมาครับผมหาแต่ว่ามันจะเป็นผู้ชายที่แบบครอบครัวรับไม่ได้เลยแบบขี้กากซอกราวอะไรกันแบบนี้แต่ว่าความรักของผู้หญิงอ่ะเธอก็ได้รักกับผู้ชายกันไปแล้วนะครับผมแม่หญิงผู้นั้นเนี่ยก็เลยได้แข็งข้อกับครอบครัวเธอเลยครับผมก็คือตั้งใจจะหนีไปกับผู้ชายทั้งๆที่แบบเธอยังท้องป่องกันอยู่เลยเนี่ยแหละโดยการที่เธอเนี่ยจะไปนัดเจอกับผู้ยังบริเวณสะพานที่เกิดเหตุนั่นเองนะครับผม แต่แล้วในขณะซึ่งเธอกำลังรอคอยคนรักของเธออยู่เนี่ยซึ่งในวงเล็บก็เหมือนกับว่าคนรักจะไม่มาตามนัดนะครับผม มันก็ดันมีผู้ชายอีกกลุ่มประมาณห้าคนน่ะได้เดินมาหาแม่หญิงสาวคนนั้นครับแล้วก็ทักว่า น้องสาวจ๊ะน้องสาวเป็นอะไรเหรอทำไมน้องสาวเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้มืดๆค่ำๆคนเดียวกลางคืนแบบนี้ล่ะอ๋อไม่ไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูมารอคนรักของหนูนะคะเอ้ยรอนานขนาดนี้แล้วเขายังไม่มาเนี่ยคนรักของน้องเขาคงทิ้งน้องกันไปแล้วละมั้งแต่ไม่เป็นไรนะเห็นหน้าตาสวยๆหมวยๆอึมๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมอบความรักให้กับน้องเองละเอาไหมเอาไหมเนี่ยพี่ยังมีเพื่อนอีกสี่คนนะเนี่ยจะได้มอบความรักให้กับหนูจนแบบเต็มอิ่มกันเลยไอ้อีพวกพี่พี่เป็นบ้าอะไรคะพี่เป็นอีผีทะเลเหรอคะออกไปออกไปอย่ามายุ่งกับฉันนะอุ้ยอีนี่พูดดีๆแล้วทำเป็นเล่นตัวไหนส่งแขนของแกไหมข้าบีบแขนในนี้สิอ้าไอ้ทำไมนะคะ คือนั่นแหละครับผมแม่หญิงคนนั้นเนี่ยก็ได้โดนชายกว่าห้าคนนะครับรุมบีบแขนเธอซะเธอแขนช้ำแขนเปื่อยเลยแล้วก็ปล่อยให้เธอเนี่ยนอนเหี่ยวอยู่บนสะพานแห่งนั้นนะครับผมจนกระทั่งเหมือนกับในเวลาต่อมาแม่หญิงคนนั้นก็จะทนรับกับสภาพตนเองไม่ได้ยังไงล่ะเธอก็เลยได้ตัดสินใจมงพระสุธาลงไปจากสะพานแห่งนั้นเลยนะครับผมหรือบางตำนานก็บอกว่าแม่หญิงผู้นั้นเนี่ยเธอก็ได้เครื่องดับไปตั้งแต่ตอนโดนผู้ชายกว่าห้าคนน่ะมารุมบีบแขนกันแล้วนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้เกิดเรื่องเล่าที่ว่าด้วยการซึ่งความตายอันไม่เป็นธรรมชาติบวกกับความแค้นที่เธอมีต่อผู้ชายเหล่านี้อยู่เนี่ยนะในเวลาต่อมานะครับแม่หญิงคนนี้เนี่ยก็เลยได้กลายเป็นวิญญาณเฮี้ยนที่ก็ยังคงความแค้นแล้วก็วนเวียนตรงสะพานนั้นอยู่นะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทุกๆปีอธิกสุรทินหรือว่าปีที่มีสามร้อยหกสิบหกวันนะครับผมแม่นางผีสาวผู้นี้เนี่ยก็จะลุกขึ้นมาพยายามหาเหยื่อจำนวนห้าคนนะครับผมซึ่งก็เป็นเหยื่อจำนวนเท่ากับไอ้กลุ่มที่ได้เคยมาบีบๆนวดๆแขนเธอนะนั่นน่ะลากมันลงไปตายกันให้หมดเลยนะครับผมด้วยความแค้นล้วนๆเลยซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องราวของตัวเกมในภาคแรกนะครับผมหากแต่ว่ามันก็ยังดูไม่ค่อยจะ relate หรือว่าเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราสักเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะแบบแหมมันก็เป็นเรื่องราวของผีไต้หวันอะไรกันนะนะคนไทยบางคนก็คงจะไม่อินนะครับผมนั่นแหละพอตัวเกมภาคสองได้ออกมาเนี่ยเขาก็เลยได้ปรับเปลี่ยนความสยองขวัญไม่ให้อยู่แค่กับคนไต้หวันเลยครับผมแต่ทว่ามันจะเป็นความสยองขวัญที่ให้ได้ไปหลอนกับคนทั่วโลกที่ชอบความลึกลับความขนลุกขนพองกันเลยนะครับผมเพราะถึงแม้ว่าไอตัวเกมภาคสองอ่ะมองแว็บแรกๆผ่านๆเผินๆนะมันจะดูเหมือนกับตัวเกมที่ก็ได้ถูกสร้างตามเรื่องผีในมหาลัยของไต้หวันกันอยู่นะครับผมหากแต่ว่าในฉากฉากหนึ่งของเกมเนี่ยที่เขาว่ากันว่ามันก็เป็นฉากที่สยองที่สุดเหมือนกันนะมันจะเป็นฉากที่เรานะครับก็จะได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ครับเห็นว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยได้เดินเข้ามาในลิฟต์ในลักษณะทำทีทำท่าเหมือนกับจะกดปุ่มไปที่ไหนสักชั้นหนึ่งแต่แล้วเธอก็ไม่ได้ไปกับลิฟต์นะครับแต่กลับกันเธอกลับเอาหัวเนี่ยยื่นยื่นหดหดออกไปหน้าประตูลิฟต์ราวกับว่าเธอกำลังเล่นซ่อนแอบกับใครหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันกำลังตามตัวเธออยู่นะหากแต่ว่าเราเนี่ยก็จะไม่สามารถเห็นถึงสิ่งที่ได้ตามตัวเธอมาได้จากกล้องวงจรปิดนะครับผมหรือว่าเธอจะมีการกระโดดเข้าๆออกๆทำการพูดคุยกับอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละที่เธอมองไม่เห็นอยู่นอกลิฟต์กันนะครับผมซึ่งไอ้ฉากนี้ในตอนแรกๆที่คนเขาได้เห็นกันเนี่ยคนเขาก็ไม่เข้าใจกันนะครับว่าตัวเกมมันต้องการจะสื่ออะไรกันนะครับผม หากแต่ถ้าใครได้ติดตามช่องของแอดมาตั้งแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็น่าจะคุ้นๆกันนะครับว่าไอฉากของการที่มีผู้หญิงได้กระโดดเข้ากระโดดออกจากลิฟต์หรือว่าคุยกับสิ่งอะไรที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ผ่านทางกล้องวงจรปิดเนี่ย มันก็คือฉากหนึ่งในคดีอันเลื่องชื่อของคดีเอลิซาแลมหรือว่าคดีปริศนาลึกลับอันหนึ่งที่มันก็ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วนะแต่ทว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเรื่องราวของคดีนี้นะครับมันก็ยังไม่สามารถถูกแก้ไขได้เลยอะว่ามันจะเป็นเรื่องราวของการฆาตกรรมหรือว่าเป็นเรื่องราวของสิ่งเหนือธรรมชาติอะไรหรือเปล่านะครับผมที่เรื่องก็มีอยู่ว่าเอลิซาแลมหรือว่าผู้หญิงชาวแคนาดาคนนี้นะครับผมเธอก็เป็นหญิงที่ได้เดินทางมาพักร้อนอยู่ยังโรงแรมแห่งหนึ่งของสหรัฐเนี่ยแหละครับผมแต่แล้วพอถึงวันที่เอลิซาเนี่ยจำเป็นจะต้องเช็คเอาท์ออกนะมันก็ปรากฏว่าเอลิซาเนี่ยก็ไม่ได้มาเช็คเอาท์นะคือเธอไม่ได้มาไม่เช็คเอาท์ไปแล้วแบบว่าไปอยู่ในห้องของโรงแรมต่อแล้วแบบว่าเบี้ยวไม่จ่ายตังอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าว่าอยู่ๆเนี่ยตัวของเอลิซาก็หายไปที่ไหนเลยทางโรงแรมเนี่ยหาไม่เจอกันเลยนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยที่ทำให้ทางครอบครัวของเอลิซาหลังจากที่ได้รู้ข่าวเนี่ยก็ต้องรีบบินไปยังอเมริกาไปโรงแรมแห่งนั้นเพื่อจะไปหาตัวเธอเลยนะหากแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่เจอตัวของแม่นางเอลิซาแม้แต่เงานะครับผมคือจะมีเบาะแสเพียงอย่างเดียวก็เพียงแค่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เมื่อตำรวจยิ่งดูเนี่ยก็ยิ่งทำให้ตำรวจได้ปวดหัวกันเข้าไปใหญ่เนี่ยแหละครับผมเนื่องจากว่าสิ่งที่กล้องวงจรปิดมันถ่ายได้นะมันก็จะเป็นลักษณะของการที่แม่นางเอลิซาเธอได้เข้ามาในลิฟต์นะครับหลังจากนั้นเธอก็กดปุ่มลิฟต์แบบแทบทุกชั้นเลยนะครับราวกับว่าเป็นเด็กเรียนที่แบบเข้ามาแค่ป่วงในลิฟต์กันนะแต่แล้วแทนที่เธอจะขึ้นหรือว่าลงไปกับลิฟต์นั้นนะครับผมแม่นางเอลิซาเนี่ยเธอกลับไม่ไปครับแต่ทว่าสิ่งที่เธอทำก็คือเธอเนี่ยได้ยื่นหัวเข้าๆออกๆเหมือนกับจะชะโงกดูสิ่งที่มันอยู่ข้างนอกลิฟต์แล้วก็ถอยหลังกลับมาทำท่าหลบราวกับว่าเธอกลัวว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะจะเห็นเธอนะครับผมหากแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งอะไรที่คนธรรมดาเนี่ยก็ไม่สามารถมองเห็นกันได้หรือว่าในเวลาต่อมาเนี่ยมันจะมีการที่เอลิซาได้ทำทีทำท่าเหมือนกับจะคุยในสิ่งซึ่งมองไม่เห็นอยู่เนี่ยแหละและพอหลังจากที่เธอได้ทำอาการแปลกๆอยู่แบบนี้สักระยะหนึ่งนะครับผมแม่นางเอลิซาก็ได้เดินออกจากลิฟต์ไปที่ก็ไม่รู้ว่าเธอไปที่ไหนนะครับคือปล่อยให้ประตูลิฟต์ปิดแล้วนั่นแหละ มันก็เป็นภาพสุดท้ายนะครับที่ผู้คนเนี่ยจะได้เห็นกับตัวของแม่นางเอลิซาเลยซึ่งนั่นแหละครับผมมันก็เลยได้ทำให้พอไอ้เจ้าวิดีโอ ซี ซี ที วี ตัวเนี้ยได้ถูกปล่อยไปในโลกโซเชียลนะมันก็เกิดชาวเน็ตนะเขาตั้งข้อสงสัยกันมากเลยว่าเอลิซาเนี่ยเธอได้หายไปไหนกันคือเธออาจจะโดนใครบางคนที่ไม่หวังดีในโรงแรมนะครับลักพาตัวเธอไปหรือเปล่าหรือว่าเธอเนี่ยกำลังหลบหนีคนที่อยากจะมาจับเธอไปบีบๆนวดๆแขนนะครับผมหรือมันจะมีการเชื่อมโยงไปถึงแม้กระทั่งเรื่องราวของพวกเหนือธรรมชาตินะอย่างเช่นว่าภายในโรงแรมนี้เนี่ยมันอาจจะมีอะไรซึ่งเป็น ผีตัวตายตัวเป็นอะไรแบบนี้อยู่กันหรือเปล่านะครับผมเนื่องจากว่าไอโรงแรมที่แม่นางเอลิซาเธอได้เข้าไปอยู่ซึ่งมีชื่อว่าซีเซลนะครับผมเอาจริงๆมันก็จะเป็นโรงแรมที่คนในย่านน่ะเขารู้ครับว่ามันมักจะมีคดีหรือว่าการฆาตกรรมสยองอะไรเนี่ยเกิดขึ้นในโรงแรมนี้อยู่บ่อยมากเลยนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยทำให้คนอดคิดไม่ได้ครับว่าหรือว่ามันจะเป็นผีที่ได้เกิดขึ้นในโรงแรมนี้เนี่ยแหละที่ก็มาลากเอาตัวแม่นางเอลิซานะครับเข้าไปอยู่ด้วยในเซิร์ฟเวอร์ผีกัน ซึ่งจากที่เราได้เล่ามาเนี่ยเอข้อสันนิษฐานข้อสุดท้ายนะครับมันก็ดูเหมือนกับจะเป็นไปได้น้อยที่สุดใช่ไหมคือจะบ้าหรือโรงแรมอะไรมันจะมีผีกันที่แบบอยากจะล่าคนให้ไปตายตามนะครับผม หากแต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็ดันมีเรื่องที่ทำให้ผู้คนนะครับเขาเหมือนจะเริ่มเชื่อในทฤษฎีเรื่องเหนือธรรมชาติขึ้นกันมากแล้วเพราะว่าพอหลังจากที่ไอเหตุการณ์เอลิซาได้หายตัวไปสักสามสัปดาห์ไปแล้วมันไม่ได้มีใครเจอตัวเธอนะครับผม อยู่ๆเนี่ยมันก็มีทางลูกค้าของโรงแรมซีเซลนั่นแหละครับผมก็ได้โทรศัพท์ไปแจ้งกับทางพนักงานของโรงแรมว่าเฮ้ยโรงแรมนี่เอ็งใช้ระบบน้ำปลวกอะไรวะเนี่ยทำไมน้ำประปาที่เขาได้เปิดมาในห้องในก๊อกอาบน้ำเนี่ย มันถึงทั้งดำทั้งเหม็นเน่ากันอย่างนั้นล่ะนั่นแหละครับผมมันก็เลยได้ทำให้ทางโรงแรมนะครับเขาก็ต้องขึ้นไปตรวจสอบยังแท้งน้ำที่มันได้อยู่บนดาดฟ้าของโรงแรมเลยนะและนั่นแหละพอพวกเขาได้เปิดฝาของแท้งน้ำเท่านั้นโอ้โห สิ่งที่พวกเขาได้เห็นนะครับก็คือน้ำข้างในแท้งน้ำเนี่ยมันดำเมี่ยมเลยครับเนื่องจากว่ามันมีร่างกายของแม่นางเอลิซาเนี่ยแหละเข้าไปนอนอืดแล้วก็กลายเป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งของน้ำหมักป้าเชงในแท้งแห่งนั้นไปแล้วนะครับผมซึ่งในตอนแรกเนี่ยผู้คนก็คิดว่าหรือว่าเอลิซาเนี่ยเธออาจจะเมายาอะไรสักอย่างหรือเปล่าแล้วก็แบบมาพลัดตกในแท้งน้ำแห่งนี้เนื่องจากว่าเอาจริงๆเอลิซาเนี่ยเธอก็จะเป็นคนที่มีโรคไบโพล่าหรือว่าเป็นโรคสองบุคลิกซึ่งก็ต้องได้รับยาเป็นประจำกันอยู่แล้วนะครับผม หากแต่จากสภาพแวดล้อมต่างๆในบริเวณที่เขาได้ไปเจอร่างของแม่นางเอลิซานะครับผม มันก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เอลิซาเนี่ยไม่น่าจะทำอะไรทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเลยนะครับผมเริ่มกันตั้งแต่ไอการที่เอลิซาเนี่ยจะเอาตัวเองอ่ะขึ้นไปบนแท้งน้ำสูงๆกว่าหลายเมตรและหยอดตนเองลงไปเนี่ยมันก็ยากกันอยู่แล้วนะเนื่องจากหนึ่งมันก็จำเป็นจะต้องมีการใช้บันไดลิงอ่ะขึ้นไปเพื่อปีนเปิดแท้งน้ำใช่ไหมครับผมคือขนาดกู้ภัยเขาขึ้นไปเนี่ยเขายังบอกว่าเขาขึ้นไปยากเลยนะแล้วประเด็นก็คือพอเขาทิ้งตัวเองลงไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยังจำเป็นจะต้องนำเอาฝาแท้งน้ำอ่ะมาปิดอีกนะครับผมซึ่งด้วยความที่ว่าแท้งน้ำอ่ะมันอยู่สูงขนาดนั้นพอเขากระโดดลงไปแล้วเนี่ยตัวมันก็ต้องไปอยู่ข้างล่างมันก็จะไม่สามารถยื่นมือมาแบบควักฝามาปิดอะไรกันได้เลยสิหรือถ้าหากใครบอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าที่ในโรงแรมนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีพวกคนร้ายอะไรกันอยู่ยังไงล่ะ ที่เขาก็ได้เข้ามากดปุ่มชัตดาวน์แม่นางเอลิซาน่ะหลังจากนั้นก็คิดจะอุ้มเธอเนี่ยเข้าไปใส่ในแท้งน้ำแห่งนั้นนะครับผม คนร้ายเนี่ยก็น่าจะไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้นะครับผมเพราะหนึ่งอย่างที่บอกมันก็ต้องปีนบันไดลิงขึ้นไปใช่ไหมแล้วเพื่อนๆลองคิดดูสิว่านอกจากปีนบันไดแล้วเนี่ยมันยังจะต้องแบกร่างของแม่นางเอลิซาขึ้นไปอีกอ่ะมันก็ไม่น่าจะทำกันได้นะคืออย่างที่บอกขนาดกู้ภัยเขาจะปีนขึ้นไปเนี่ยกู้ภัยยังปีนได้ยากเลยนะครับผมคือถ้าหากคนร้ายจะทำเรื่องนี้ได้เนี่ยมันต้องเป็นแบบ The Hulk ที่มีแบบกล้ามใหญ่กันมากเลยจริงๆหรือว่าต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการใช้บันไดลิงกันอย่างแน่นอนนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้เรื่องราวการจากไปของแม่นางเอลิซาแลมเนี่ยก็เลยได้ถูกเชื่อมโยงไปที่เธอเนี่ยอาจจะโดนผีลักพาตัวแล้วก็ไปผลักลงแท้งน้ำกันหรือเปล่าเกิดเป็นทฤษฎีที่ได้ถูกพูดกันมาจนกระทั่งมาถึงในวันนี้เลยนะครับคือมันเป็นคดีที่แบบยังแก้ไขกันไม่ได้และนั่นแหละครับผมมันก็เป็นตัวเรื่องราวที่เกม The Bridge Curse สองเนี่ยก็ได้นำเอามาใส่ไว้ในเนื้อหาของตัวเกมนะครับเพื่อจะเป็นเหมือนกับการสร้างความหลอนให้กับผู้เล่นกันเนี่ยแหละแต่ถ้าว่าไอตัวเกมต่อมาเนี่ยมันกลับได้หลอนขนาดที่ว่าบางประเทศนะครับเขาถึงกับแบนตัวเกมนี้กันไปเลยนะนั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า Revolution Black Friday หรือว่าเกมที่มันจะพาเราย้อนยุคไปในหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญของโลกมากนะครับผมนั่นก็คือเหตุการณ์ในการล้มเจ้าของอิหร่านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นั่นเองที่ในตัวเกมเนี่ยเราก็จะได้รับบทบาทเป็นช่างภาพนักข่าวหนุ่มชาวอิหร่านไฟแรงคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เรซาชิราซีนะครับผมซึ่งก็เพิ่งได้เรียนจบจากต่างประเทศมาเลยแล้วก็ได้กลับมาไฟแรงทำงานที่อิหร่านกันเป็นปีต้นๆเลยนะครับผมหากแต่ว่ามันก็ดันเป็นเหตุการณ์ที่เขาได้มีการลุกขึ้นมาปฏิวัติล้มเจ้ากันอยู่ของอิหร่านกันพอดีเลยอ่ะซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้เราที่รับบทเป็นนักข่าวเนี่ยนะครับก็ต้องทำหน้าที่ออกไปสืบเสาะข้อมูลหรือว่าไปเก็บภาพของเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องราวเหล่านี้เพื่อเอามารายงานกับชาวโลกนะครับผมโดยลักษณะการเล่นของตัวเกมนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่การเล่นแบบวิ่งบูล้างผลาญวิ่งหนีศัตรูอะไรเหมือนกับเกมอื่นๆที่แอดได้เล่าไปนะหากแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องดำเนินเรื่องโดยการถามตอบหรือว่าเลือกช้อยส์คำถามต่างๆที่ตัวเกมเนี่ยเขามีมาให้ซึ่งในทุกๆตัวเลือกเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลกับการที่เนื้อเรื่องซึ่งเราได้ดำเนินต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงว่าแบบเราจะไปหักหลังใครหรือว่าเราจะไปทำดีกับคนไหนที่ทุกๆการกระทำเนี่ยมันก็จะมีผลมาต่อตอนจบของเรื่องกันทั้งนั้นเลยนะครับผมที่ส่วนใหญ่ฉากจบเนี่ยมันก็จะเออมันไม่ค่อย happy กันสักฉากนะแต่แอดขอไม่ spoil กันแล้วกันแต่เอาเป็นว่าเนื้อหาของตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่สามารถทำให้เราได้รับรู้ถึงบรรยากาศของในเหตุการณ์การปฏิวัติอิหร่านในวันนั้นได้แบบจริงๆเลยนะครับผมเพราะว่าในตัวเกมเนี่ยมันจะมีการนำเอาทั้งแผ่นป้ายประกาศโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าเสียงประกาศโฆษณาชวนล้มเจ้ารูปภาพอะไรต่างๆที่เขาได้ไปถ่ายมาในตัวเกมเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็คือรูปภาพที่เขาได้ไปอ้างอิงมาจาก รูปซึ่งเคยเกิดขึ้นมาจริงในช่วงปฏิวัติอิหร่านกันหมดเลยนะครับผมเนื่องจากว่าคนสร้างที่เขามีชื่อว่าเนวิดคอนซาลีเนี่ยนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยเฮียแกก็เป็นคนที่ได้เกิดแล้วก็มีชีวิตอยู่ในช่วงที่เขาได้มีการปฏิวัติอิหร่านกันพอดีเลยนั่นแหละครับผมมันก็เลยทำให้ไอเฮียคนนี้สามารถถ่ายทอดตัวเกมนี้ออกมาได้อย่างสมจริงสมจังกันมากเลยนะครับผมแต่ก็นั่นแหละมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเกมนี้เนี่ยมันก็ได้โดนแบนกันไปเลยนะครับผมเนื่องด้วยว่าทางรัฐบาลอิหร่านเนี่ยเขาก็มองว่าไอ้ตัวเกมนี้นะครับผมมันเหมือนกับเป็นตัวเกมที่แบบเป็นโฆษณาชวนเชื่อจากพวกชาวอเมริกาที่จะมาทำให้ภาพลักษณ์ของความเป็นอิหร่านเนี่ยได้ดูแย่กันไปนะครับผมคือถึงแม้ว่าจริงๆแล้วคนออกแบบตัวเกมเขาจะบอกว่าไอ้ตัวเกมนี้เนี่ยมันได้มีการโทนดาวหรือว่าลดความโหดร้ายของเหตุการณ์ที่มันได้เกิดขึ้นแล้วนะ แต่ก็นั่นแหละครับผมทางอิหร่านเนี่ยก็ไม่สามารถยอมรับตัวเกมนี้ได้อยู่ดีเพราะเขาบอกว่าตัวเกมมันทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเขาเนี่ยมันดูแย่กันไปนะครับผมซึ่งอันนี้ถ้าหากใครสงสัยว่าแล้วทำไมอยู่ๆคนอิหร่านเนี่ยเขาถึงได้ลุกขึ้นมาประท้วงล้มเจ้ากันนะครับผมแอดก็ได้มีคลิปงานเลี้ยงอันฟุ่มเฟือยที่สุดในโลกซึ่งกษัตริย์อิหร่านเนี่ยเขาก็ได้จัดและหลังจากนั้นมาก็ทำให้ราชวงศ์เนี่ยได้อิบอายกันทั้งราชวงศ์กันมาแล้วนะครับผมหรือถ้าหากใครอยากฟังเกมอื่นๆที่มันเคยได้สร้างมาจากเรื่องจริงเนี่ยลิงก์ทั้งหมดของเรื่องราวเหล่านี้นะครับเราก็จะแปะอยู่ให้ในคำบรรยายด้านล่างแล้วเด้อและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย